สวัสดีครับ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไข การอ่านของ NVDA ที่ติดตั้ง Navigation Sound ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มันไม่ยอมอ่านลิงก์ให้เวลาเข้าอินเทอร์เน็ต หรือท่องอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ โดยปกตินะครับเวลาที่เราเข้าเว็บต่างๆ แล้วเราไปเจอลิงก์นะครับ มันก็จะอ่านลิงก์ให้นะครับ แต่ว่าเมื่อติดตั้งตัวส่วนเสริมที่ชื่อว่า Navigation Sound หรือ Nav Sound ไปเรียบร้อยแล้ว มันไม่อ่านให้นะครับ ไม่อ่านลิงก์ให้ เราจะทำยังไง แล้วก็อ่านรวนๆนะครับ เรามีวิธีแก้ไขครับ โอเค เดี๋ยวผมลองดู
1,000 1,000
ว่ามันจะไม่อ่านยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวอย่าง
Dialog.
นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตัว YouTube b e n j e l a Channel นะครับ ผมจะกด H ไปนะครับ เพราะปกติเนี่ยใน heading แต่ละ heading เนี่ยมันจะเป็นลิงก์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอ่านเฉพาะ heading เฉยๆ มันจะไม่อ่านลิงก์ให้นะครับ
Main landmark for you heading level 2.
นะครับ เห็นไหมครับ ปกติมันจะต้องเป็นลิงก์ด้วย
Clickable.
มีส่วนเสริม
Navigation sounds.
ไว้แล้วดี ช่วยให้เสียง
NVDA.
ของเราไม่เหมือนใคร
By.
สำนักหอสมุดเบญญาลัยแหล่งเรียนรู้สำหรับคนตาบอด61
Views.
23
Hours ago.
10
Minutes.
5
Seconds.
มีส่วนเสริม
Navigation sounds.
ไว้แล้วดี ช่วยให้เสียง
NVDA.
ของเราไม่เหมือนใคร
Heading level.
3
นะครับ ตัวนี้ครับ ปกติมันจะต้องลิงก์นะครับ มันจะต้องบอกว่าลิงก์เวลาเราเลื่อนลูกศรไป
Heading level 3.
แหล่งเรียนรู้สำหรับคนตาบอด
Heading level 3.
มีส่วน
Heading level 3.
แหล่ง
61 views bullet.
มันก็จะบอกแค่ heading level เฉยๆครับ โอเคนะครับ บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันไม่อ่านลิงก์ให้กวนใจ อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าพอใช้ไปพอติดตั้งไปแล้วมันไม่อ่านลิงก์ให้ เราไม่เข้าใจ เราไม่รู้ว่าเนื้อหาตรงไหนมันเป็นลิงก์เป็น heading เป็นอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากให้มันอ่านลิงก์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปตั้งค่ายังไงนะครับ โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับให้เปิดตัว NVDA ขึ้นมานะครับ NVDA เมนูโดยการใช้คำสั่ง NVDA N ครับ
NVDA menu.
นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนลูกศรลงมา
Preferences submenu P.
เลือกที่ Preference นะครับ Enter ไป
Settings S.
นะครับ อยู่ที่ Setting นะครับ Enter อีกครั้งหนึ่ง
NVDA settings, General, Normal configuration, Dialog, Categories, List, General 1 of 48.
นะครับ หลังจากนั้นให้เรากด N นะครับ ไปที่ Navigation Sound นะครับ
N, NVDA Deb and Tab N, Numpad Nav Mode, N, Navigation sounds 35 of 48.
นะครับ ตรงนี้นะครับ Navigation Sound เสร็จแล้วให้เราแท็บลงมาครับ
Navigation sounds property page, select sound voiceover collapsed, checkbox not checked, say roles, not checked.
ตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่า checkbox not check zero อยู่นะครับ ถ้าเราอยากให้มันอ่านลิงก์ เราจะต้องเช็คตรงนี้นะครับ
Space, checked.
นะครับ ติ๊กถูกไว้นะครับ ถ้าใครไม่อยากให้มันอ่านลิงก์เวลาเข้าเบราว์เซอร์หรือเข้าอินเทอร์เน็ต ก็ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ โอเค ในที่นี้นะครับ ผมจะให้มันอ่านลิงก์ด้วยนะครับ ผมก็จะมาติ๊กตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่า
Checkbox not checked. Say roles. Focus check.
Zero นะครับ zero not zero check
New pane. NV.
นะครับ zero check หลังจากนั้นเราก็แท็บลงมา
Check, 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 check box. Select type. Open sounds. Donate. OK.
นะครับ มาที่โอเค
1306
นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวลอง
Dialog.
Control Home แล้วก็เดี๋ยวผมจะกด H ดูนะครับ เจอตัวไหนที่มันเป็นลิงก์มันจะอ่านละ
Main landmark for you heading level 2.
นะครับ
Clickable.
มีส่วนเสริม
Navigation sounds.
ไว้แล้วดี ช่วยให้เสียง
NVDA.
ของเราไม่เหมือนใคร
By.
สำนักหอสมุดเบญญาลัยแหล่งเรียนรู้สำหรับคนตาบอด 61 23
Views. Hours ago.
10
Minutes.
5
Seconds link.
มีส่วนเสริม
นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าลิงก์ละ
Clickable.
การใช้งานโปรแกรม
Reaper EP.
10 วิธีการ
Rendered file.
แบบ
Single track by.
สำนักหอสมุดเบญญาลัยแหล่งเรียนรู้สำหรับคนตาบอด 1
View.
24
Minutes ago.
13
Minutes.
46
Seconds link.
การ
นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าลิงก์มันจะอ่านลิงก์ให้เรียบร้อยละนะครับ ลองดูนะครับ เพราะว่าบางทีการที่เรารู้ว่าอันไหนเป็นลิงก์อันไหนเป็นข้อความเฉยๆมันก็จะช่วยในเรื่องของการท่องเว็บการเข้าไปยังเพจต่างๆได้ง่ายขึ้นและก็รวดเร็วขึ้นนะครับ ลองไปปรับใช้ในการทำงานในการใช้งานของเพื่อนๆดูนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ